พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ อันนี้ที่ผมอยากจะ ให้ เราช่วย แถลงข่าวหรือว่าส่งข่าวไปเพราะว่าวันนี้ มันก็มี บุคคลสำคัญนะอินฟลูเอนเซอร์หรือดารานักแสดงเนี่ยนะ ก็ถูกนำรูปไปใช้เป็นเพื่อไปทำเป็น account ปลอมนะ เยอะมากนะครับซึ่งถ้าเป็นคนไทยดังๆเขาก็จะไปใช้ที่ต่างประเทศเพราะคนต่างประเทศก็อาจจะไม่รู้จักไม่รู้จักดาราหรือนักแสดงคนนี้นะครับ หรือแม้แต่ในเมืองไทยเองก็ปลอมจริงๆเลยตั้งใจปลอมเป็นเขาเป็นเป็นบุคคลคนนี้นะครับเพื่อไป หลอกลวงประชาชนนะครับไปหลอกเงินหลอกขายของหรือไปหาประโยชน์ต่างๆนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการฉ้อโกงประชาชน ซึ่งมีความผิดตามกฎหมายนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวทางเจ้าที่ตำรวจก็ อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานและดำเนินคดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าความความผิดฐานฉ้อโกงเนี่ยมันเป็นความผิดตามมาตราสามสี่หนึ่ง สามร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับผู้ใดทุจริตหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้ง และโดยการหลอกลวงดังนั้นได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่สาม ก็มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีนะครับ และมีความผิดฐานนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับมาตราสิบสี่วงเล็บหนึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี และกรณีถ้านำภาพและเสียงครับ วิดีโอ Facebook มีการยืนยันบัญชีชัดเจนแล้วว่ามี มีการทำผิดฐานละเมิดลิขสิทธิ์นะครับเพราะอย่างถ้าเป็นอย่างคุณโอ๊คเนี่ยก็ถือว่าเป็นการถ้าเอารูปไปใช้ไปทำ account ปลอมเนี่ยก็ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของคุณโอ๊คนะครับ ก็ถือว่ามีความผิดตามพรบ ลิขสิทธิ์ด้วยนะครับมี มีโทษปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท และหากทำผิดมีเจตนาเพื่อการค้าด้วยเนี่ยจะมีโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง แปดแสน บาท หรือจำคุก หก เดือนถึง สี่ ปีนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับซึ่งก็จะเห็นว่ามีโทษหนักนะครับ